ด้วยไหมพี่หน่อย
ใช่ใช่มันเหมือนแบบเราก็เริ่มแบบ สิ่งที่อยากทำมันมันคงไม่ได้ในสิ่งที่แบบว่าเออเขาต้องการในตลาด
สิ่งที่แบบมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราตัดสินใจไม่เอาละมันคืออะไรอะพี่หน่อยนอกจากเรื่องของวิกฤตละครเรื่องหมดไฟเรื่องอะไร
ก็เนี่ยแหละทั้งหมดเนี่ยแหละคือฟางหมดเลย
หลักๆเลย
ใช่
อ๋อ
แต่แต่ว่าตัวตัวบริษัทของเรานี่คือยังมีไหมพี่หน่อยหรือว่าปิดไปเลย
คืนทุกอย่างไปหมดแล้ว
มันเสียดายไหมคะพี่กับงานที่เราแบบว่า
อันนี้คือพี่เคน
หมายมั่นเอาไว้อะไรเงี้ย
ก็ก็เป็นเรื่องปกติอะแค่แบบเราทำใจยอมรับอะอืมเสียดายไหมมันก็เสียดายเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องสู้ต้องทำเลยอย่างเงี้ยก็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 ยอมรับที่แบบเออปิดก็ต้องปิด
พี่เคน เห็นตรงกันไหมคะว่าแบบโอเคไม่ไม่ทำแล้ว
โอ้เห็นตรงกันนั่นเขาเห็นด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แรกเขาบอกเลยมันเป็นอะไรที่เครียด
อืม
เครียดมันไม่เหมือนเราแบบคือเราเล่นละครมันเราก็รับหน้าที่เคยบอกอะเออเราก็ทำบทของเรา
ค่ะ
รับผิดชอบเล่นตามบทของเราแล้วก็กลับบ้านโล่งๆ
ทำงานละครสบายใจกว่า
ใช่โล่งๆอ่ะคือถ้าเป็นผู้จัดมันเริ่มตั้งแต่เลือกเรื่องขายงานหาทีมงานหาคนเขียนบทตามบทตามทีม
ต้องแบกหลายอย่าง
ตามตัดต่อเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็นรายละเอียดที่คือตอนนั้นเราทำเราโอ้โหอยากทำมันแบบมันมีความสุขนะในการทำงาน
ลงทุน
แต่ตอนนี้ก็รู้ว่าแบบเออโลกมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบอยากไปดูอะไรที่มันอยู่ในแบบ สั้นๆอะไรอย่างนี้อยู่
อืม
แบบ
ก็เลยกลับมาอยู่ทางหน้าจออ่ะกลับมารับละคร
เราไม่เล่นละคร
ใช่มารับละคร
ตอนนี้เห็นว่าสามเรื่องเลยเหรอพี่หน่อย
สามเรื่อง ไม่หรอกว่าเอิญแบบว่าคือไม่ได้สามเรื่องประดังเลยทีเดียวนะหมายความว่าสามเรื่องนี่คือแบบ
ทยอยมา
อย่างอย่างอย่างอีกช่องหนึ่งก็บอกว่าติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็จะมาเอาคิวกรกฎานี้
อืม อืม
ในขณะที่อีกช่องหนึ่งก็คือถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะปิดประมาณสิงหานี้ อ่าแล้วก็เรื่องต่อไปก็อาจจะปลายปี ก็จะไล่ไล่ไล่
เป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาเป็นฟางบ่อย
กลับมาเล่นละครในยุคก็สนุกนะเพราะว่า ตอนที่รับเรื่องก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแบบทันสมัยดีอ่าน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 เรื่องย่อเขาแล้วแล้วก็แบบเออชอบชอบ
ค่ะ อืม
เรื่องแบบก็เหมาะกับยุคนี้อะไรเงี้ยเรื่องของการเอ่อ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปบอกเขาแล้วกันนะเพราะเขายังไม่ให้พูดอะไรมากเออก็ก็สนุกอ่ะพอแบบพอไปรับเล่นก็ได้เจอคนที่แบบว่าเหมือนแบบ
อ่า
น้องๆพี่ๆในวงการที่เราแบบเออได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็น้องๆที่เล่นเป็นรุ่นลูกเขาก็น่ารักกันหมด
พี่หน่อยไม่ได้
มันเป็นอะไรที่แบบสนุกดี
พี่หน่อยไม่เล่นละครมากี่ปีแล้วอะ
ไม่ได้เล่นมากี่ปีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็นศิษย์แล้วพอมาเล่นทุ่งเสน่หาแล้วก็มาเล่นให้พี่คิงเนี่ยแหละคือสะใภ้สายสตรอง แล้วจากสะใภ้สายสตรองก็สามปี
อ๋อ ไม่ได้หายไปนานอยู่
ก็ไม่ได้หายไปนาน
ตอนนี้พอพอมันมีข่าวว่าพี่หน่อยกลับมารับงานข้างหน้านี่คือผู้จัดยกหูหายเยอะไหมคะ
เออเห็นบอกมีหนังด้วยใช่ไหมพี่หน่อย
เออมีหนังด้วย
มาแบบว่าไอ้นี่เลย
แต่หนังก็ไม่ได้เล่นเยอะอ่ะก็คือแบบก็ก็ไม่ได้ใช้คิวเยอะ ก็ก็ก็มีผู้จัดบางคนที่เขาก็นึกถึงว่าอ๋อเออเออถ้ารับเล่นแล้วก็ก็ก็ ลองดู
บทนี้เราต้องเลือกเยอะขึ้นไหมพี่หน่อยหรือว่าเราก็แบบ ดูจากอะไรเป็นหลัก
เลือก เรื่องเยอะขึ้นก็ยังเลือกชอบเรื่อง
อ่า
ชอบเรื่องชอบเรื่องแล้วก็อย่างเรื่องที่รับ เอ่อล่าสุดเนี่ยคือเป็นการพลิกบทบาทเล่นเป็นคนดีเลย
อ่า
อ่า เล่นไลฟ์ติดกันมาหลายเรื่อง
เออไล่ติดกันมาหลายเรื่องโอ้ยเป็นคนดีอะ
เออแล้วตัวตัวพี่เคนก็คือจะกลับมาหน้าจอด้วยไหมคะพี่หน่อย
ที่จริงเขามีหนังนะ
อ๋อ
น่าจะใกล้ๆแล้วมั้ง
แสดง
มีเล่นหนังอยู่
คือพอบอกพี่หน่อยบอกว่าพอเป็นผู้จัดเราหมดไฟแสดงว่าการเป็นนักแสดงสำหรับเราเราไม่เคยรู้สึกหมดไฟกับสิ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนแบบเหมือนเราแบบเราเคยขี่จักรยานได้อะไรอย่างเงี้ยเปรียบง่ายๆอ่ะพอเรามาจับจักรยานอีกมันก็ไปได้มันก็แบบ
อ่า ค่ะ
เออ
โอ้ยปั่นถีบสนุกเลย
รู้สึกไฟมันกลับมาไหมพี่หน่อย
ตอนเล่นน่ะเหรอ
อืม
โอ้มันมีความสุขนะมันเหมือนเป็นความสุขอีกแบบนึง
ตอนนี้เห็นแบบลูกๆจริงๆก็
มาในวงการ
เดินทาง นะมาเวเดียวพ่อแม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออ
คนโตก็เหมือนชอบเบื้องหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพี่ป้าน้าอาบางคนก็ติดต่อให้ไปทำงาน
ค่ะ อ่า
คือถ้าเป็นแบบจ็อบสั้นๆโอเคนะก็บอกก็ได้เงินก็ไป
อ่า
อ่า โฆษณาร้อนเงิน
<laughs>
แสดงว่าทุกทุกทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนก็ช่วย support หลานหลานหลานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คือพี่ป้าน้าอาเนี่ยเออเวลาเขานึกถึงว่าแบบอะไรที่มันไม่ต้องไม่ต้องแบบใช้เวลาเยอะหรืออะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
เขาก็จะแบบติดต่อมา
เห็นน้องคุณทำหนังประกวดเห็นว่าประกวดหลายประเทศ
ใช่ใช่คือเขาก็ทำหนังเองแล้วก็อย่างที่เคยเคยบอกนะว่าเขาทำหนังแต่ว่าผลมันเพิ่งออกมาเขาก็จะรอผลว่าแบบอ๋อเขาได้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็ดีใจกับเขามันก็เป็นมันเป็นแบบ
ประสบการณ์
ใช่แล้วเขาก็เด็กสมัยเนี้ยเนาะเขาก็เก่งเก่งแบบ
ค่ะ
ในการไฟเอาหาถ้าเป็นยุคเราอ่ะโอ้ยเราจะไปประกวดเนี่ยเราไปส่งงานตัวเองไปประกวดมันเป็นเรื่องแบบ คือ
ยาก
ยุ่งยาก
เรื่องใหญ่อะเรื่องยากอะอันนี้เขาก็แค่เหมือนส่งส่งแบบเรื่องเขาไปตามเมล
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาก็ตอบกลับมาว่าเออมีได้รางวัลอันนี้อย่างนั้น
แสดงว่าเขาจะมาสายประกวดเลยอะค่ะพี่หน่อยถามไหมคะ
คือดูแล้วหนังเขาก็แบบ แหมก็ art ตัวตัวลูกเหมือนกันนะ
อ่
อาร์ต
ไม่แพ้
า
อาร์ต
พ่อเออก็ชอบแบบคือก็ทำเองทุกอย่างจัดไฟถ่ายเอง เขียนบทเองกำกับเอง
มีจับคุณพ่อคุณแม่มาเล่นบ้างยัง
กับแม่เล่น
อ่า
อ๋อเหรอมีไปเล่นแล้วให้ค่าตัวไหมคะพี่หน่อย
คือให้ให้เล่นนี่ก็แบบว่าโอเคลูกแม่ได้อยู่ในหนังเรื่องแรกของลูกอย่างเงี้ยก็
อ่า
ดีใจเนาะแทบจะเอาเงินให้ลูกเลย
อย่างพี่หน่อยเองให้คำแนะนำอะไรเขาบ้างไหมคะ
พี่ไม่ค่อยให้คำแนะนำจริงๆแล้วอ่ะพี่เคนมากกว่าพี่เคนเขาจะชอบคุยกับลูกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยเออพี่แค่แบบว่าอ่ะโอเคให้เล่นก็ปล่อยให้เขาแบบอิสระเสรีในความคิดเขาอะไรเงี้ยก็แค่ถามว่าถ่ายกี่วันถ่ายที่ไหนลูกไป
ค่ะ
manage มานะว่าจะกี่วันคิวแม่ก็ไม่ได้แบบว่าเออเราก็ต้อง
เออเออเล่น
เออแม่ก็
เล่นตัวหน่อย
ตัวนิดนึง
ซุปตาอยู่
เล่นตัวหน่อย
แต่แม่ใจคืออยากเล่นมาก
ในใจคือแบบว่าโอ้โห เต็มที่เลยลูก
เออเห็นผลงานแล้วเป็นไงคะ
เออ
เท่าที่เราเพราะเราผ่านประสบการณ์มามาเยอะแล้วเราคิดว่าเป็นยังไง
คือ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุสิบห้าเขาคิดเรื่องเรื่องนี้
ค่ะ
คือนึกว่าเขาจะเป็นแบบใสๆแบบ
อ่า
รักแบบวัยฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่อ่ะคือดันไปคิดเรื่องความความตายครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบอาจจะแบบคนเอ่อหนังที่เขาประกวดนะ
เออเออเออ ค่ะ
พี่เนี่ยก็คงรู้สึกว่าเออ คิดเรื่องนี้มันแบบมันกลายเป็นเรื่องว่าแบบมันลึกลึกซึ้งมาก
เออ
ได้มากี่รางวัลนะคะพี่หน่อย
เจ็ด
ว้าว
สำหรับไปกี่ประเทศคะเนี่ยเจ็ดรางวัล
เออ
น่าจะสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
แปด สิบ
ได้มาเจ็ดแล้วเจ็ดมันก็เป็นหลากหลายนะเป็นแบบผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยภาพอะไรมันเป็นหนังว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบก็ไม่เชิงยอดเยี่ยมไม่รู้พูดว่าอะไรอาจจะเป็นที่หนึ่งที่สองอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งที่สองหรือที่สามอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่ได้ที่หนึ่งทุกอัน
กำกับศิลป์อะไรต่างๆเออ
แต่ก็ถือว่าเออเขาก็ได้
อย่าง
ได้แบบเป็นรางวัลให้เขาได้ มีความแบบว่าเออเหมือนมีไฟต่อไป
อย่างน้องจูนก็เล่นหนังเหมือนกันคือตอนนี้ทุกคนคือแบบว่า
โอ้
ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
คือ ตัวเล็กเนี่ยเกิดจากว่าเขาติดต่อตัวพี่
ค่ะ
ให้ไป cast เราก็บอกเออไป cast เถอะเพราะว่าคือเราเราคนทำงานนะเราจะรู้ว่าบางทีเนี่ยเราต้องเรียกมาดูตัว
อืม
แล้วมาพูดคุยกันมันเป็นเรื่องของแบบมันไม่ใช่ภาพนิ่งมันเป็นเรื่องของเสน่ห์การพูดการจาก็ก็คุณไป cast แล้วก็เอาจูนไปเป็นเพื่อนปรากฏว่าไอ้จูนได้ ไอ้ตัวเล็กได้
เออ
พี่เขาก็แบบว่าโอเค
แล้วจุงเขาเขาสนใจไหมพี่หน่อย
เออ
จูนกลายเป็นชอบ
อืม
สนุกเขาแบบเขาก็รู้สึกว่าเออเขาเขาเขาไปต่อบทหรือไปอ่านบทอะไรเงี้ยเขาก็เออไป
คุณคนที่ชอบเบื้องหลังคนน้องชอบเบื้องหน้า
เออบางทีเนี่ยก็เขาตัวพี่ก็จะสอน
เออ
อ่า
แล้วน้องก็เป็นนักแสดงให้พี่
อ่า
อ๋อโอ้โหเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวสุดๆเลยนะครับพี่หน่อย
แต่เป็นครอบครัวที่แบบติดมาก
เออ คุณแม่รู้สึกว่าติดเลยเหรอ
เออรู้สึกว่าแบบเออเด็กเขาก็คิดแบบว่าคือ บางทีมันแบบอะไรง่ายๆมันก็สนุกดีนะ
เออ
แต่ว่านี่คิดว่าแบบเด็กสิบห้าสิบหกคิดอีกแบบนึงแต่ก็ก็สนุกดีมันเป็นความสุขอีกแบบนึง
เออโอเค
นะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงละครพี่หน่อยช่องสามเริ่มช่องอะไรช่องไหนคะบอกได้ไหม
ค่ะ
พูดได้เหรอ
ไม่แน่ใจว่า
มีช่องสามช่องวันโมโน
อ๋อ
งานหลากหลายงานหลากหลาย
โอเคอินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่หน่อย
พี่ออยหนูเรียกพี่ไก่เลยนะ
จ้าได้เลย
ฝั่งนี้ค่ะ
พี่หน่อยแล้วก็เดี๋ยวฝั่งฝั่งเออกล้องนี้ต่อนะคะพี่หน่อยค่ะหนึ่งสองโอเคค่ะ